สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง สรุปภาพตลาด TFEX รอบวันและปรับกลยุทธ์เทรดช่วง Night Session กันนะครับ วันนี้นะครับทิศทางตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูเหมือนจะ แตกต่างจาก สอง วันทำการแรกนะครับ ที่มีการ ปรับลงมา ตอนช่วงเช้านะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นได้แรงในช่วงบ่าย แต่วันนี้กลับกันนะครับ ตอนเช้านี่เราเหมือนจะบวกได้ก่อน แต่ว่าช่วงบ่ายนี้ก็กลับมาปรับฐานแรงทีเดียวนะครับ SET Index เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับ ลบไป สิบสี่ จุดหรือเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่ายืน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ ถอยกลับลงมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะไป high ของวันเนี่ยโอ้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย สิบ กว่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ก่อนที่จะพลิกกลับลงมาลบในช่วงบ่าย ส่วน SET Fifty เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า จุด ลบลงมา สิบสี่ จุดนะครับ ลงมาแรงเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ การที่ขึ้นแรง สอง วันติดเนี่ยนะครับ ก็ตามมาด้วยการปรับฐานเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะครับ มาดูตลาดหุ้น เอเชียนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนิกเกิเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบห้า จุดนะครับ ลบไป หนึ่งร้อยสอง จุดหรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับ บวกมา สี่สิบสอง จุดหรือหนึ่งหรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนเนี่ยกลับมาบวกได้นะครับ ยี่สิบสอง จุดหรือ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์กับอินโดนะครับ ลบไปประเทศละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี่ก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมอาจจะไม่ใช่ เป็น sentiment ที่ดีนักนะครับ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้ลบเพิ่มขึ้นนะครับ ลบเป็นประมาณ ห้าสิบแปด จุดนะครับ เมื่อเช้ายังเห็นบวกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็กลับมาลบนับข่าวที่ต้องติดตามเนี่ยนะครับ อันนี้ที่ทางพี่หนอมได้บอกตั้งแต่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือนะครับ ผลการเลือกตั้งสวของทางสหรัฐนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่รัฐจอร์เจียนะครับ ทาง พรรคเดโมแครตเนี่ยของไบเดนเนี่ยกลับมานำทั้งสองที่นั่งนะครับด้วยคะแนนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องดูว่าจะมีการ ต้องมีการนับคะแนนกันใหม่เพราะว่าเฉือนกันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องตามดูแต่แน่นอนนะครับ ผลกระทบในกรณีที่ พรรคเดโมแครตหรือว่าพรรคของ โจไบเดนเนี่ยชนะทั้งสองที่นั่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ มีสวใน Senate เนี่ยครับหรือว่าสภาสูงเนี่ยเท่ากับพรรครีพับลิกันเลยนะครับ ก็คือเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ พอเท่ากันปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้รองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ทางคุณแฮร์ริสเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในการพิจารณากฎหมายในกรณีที่เสียงโหวตมันเท่ากันนะครับ ซึ่งรองประธานาธิบดีก็มาจากเดโมแครตนี่แหละครับ อันนี้เองก็ทำให้ น่าจะส่งผลบวกครับต่อการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในอนาคตของไบเดนนะครับ เพราะว่าเดโมแครตต้องการ ตัวเลขที่มากกว่า สอง trillion นะครับ หรือว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์นะครับ แต่แน่นอน นะครับ ผลลบเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอาจจะชัดเจนกว่าก่อนเหมือนกันนะครับ ก็คือ นะครับไบเดนเนี่ยนะครับประกาศเก็บภาษีนิติบุคคลเพิ่มจากปัจจุบันเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทรัมป์เองเนี่ย ตอนที่เขาได้ตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับลด ตัว tax เนี่ยลงมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มภาษีสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้ สี่แสนดอลลาร์ด้วยเพื่อช่วย เพิ่มรายได้ให้กับทางส่วนทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสี่ล้านล้านดอลลาร์ ภายใน สิบ ปีนะครับสี่ trillion ดังนั้นเนี่ยเห็นว่าเราจะดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยกับ NASDAQ เนี่ยตอบรับเชิงลบก่อนเลย NASDAQ Future เนี่ยตอนนี้ลบไป สองร้อยห้าสิบห้า จุดหรือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็ทำให้แน่นอนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบเลยนะครับ การลดอำนาจการของตลาดบริษัทขนาดใหญ่ด้วย Facebook Google เนี่ยน่าจะ เป็น ลบทีเดียวนะครับอันนี้ก็ทำให้ NASDAQ วันนี้ ไม่สดใสเลยนะฮะนี่คงต้องจับตาดูคืนนี้ก็อาจจะส่งผลลบต่อ sentiment การลงทุนได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนครับคนก็ถามถึงว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับทองคำเนี่ยน่าจะดีครับเพราะว่าทองคำเนี่ยการที่มีโอกาสที่จะออกในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยทำให้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาอ่อนค่านะครับแล้วก็ทองคำเองเนี่ยกลับมา ปรับตัวได้ดีนะครับล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญแล้วนะครับเอามาดูกันก่อนนะครับก่อนที่ไปทองคำมาดูหุ้นรายตัวว่าตัวไหนเนี่ยที่มีผลต่อดัชนีกันบ้างนะครับปตท วันนี้บวกมาห้าสิบตังค์นะครับหนุนดัชนีมา หนึ่งจุดสองห้า จุดปตทสผบวกมาสามบาทหนุนดัชนีมาประมาณหนึ่งจุด เบ เคแบงค์ เค ที ซี วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาทั่วหน้าเลยนะครับ ไอ อาร์ พี ซี ก็แข็งแกร่งนะครับบวกขึ้นมา เหมือนกันนะครับอยู่ประมาณ แตะสี่บาทนะครับแต่ว่าหุ้นจุดตลาดนี่กลับมาที่เด่นเมื่อวานเนี่ยกลับมาลบหมดเลยนะครับสามตัวที่ หนุนดัชนีมาก็คือตัวของ Delta Gulf แล้วก็ จี พี เอส ซี นะครับ Delta นี่ลบไปเกือบร้อยบาทนะครับ ชุดดัชนีไปสิบจุดเลยนะครับ Gulf เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด จุดแล้วก็ จี พี เอส ซี เนี่ยดึงตลาดลงมาประมาณ หนึ่งจุดกว่าๆนะครับ เอ โอ ที ด้วย ไอ วี แอล อี เอ ตัวที่เหมือนจะบวกเมื่อเช้านะครับกลับมาลบหมดเลยนะครับวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะการเคลื่อนไหวดัชนีค่อนข้างที่จะผันผวนทีเดียวนะครับตรงนี้ ครับมาดูกราฟด้านเทคนิคกันหน่อยนะครับ จากกราฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตัวของ เอส ห้าสิบ Z อ่าโทษนะครับ ตัว เอช สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็ถือว่า ไม่ผ่านแนวต้าน เก้าร้อยห้าสิบ จุด ตอนนี้ถอยลงมาที่เส้น ห้า วันนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีสู้แถวนี้นะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ยต้องระวังการปรับฐานต่อนำแนวรับก็ เก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ ยังไงระยะสั้นถ้าปรับฐานต้องระวังเหมือนกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ต้องดูด้วยครับว่ายอดต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกมาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ในตัวสัญญาฟิวเจอร์ เพราะว่าเริ่ม มีการ long ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วง สิ้นปีนะครับสะสมเนี่ยสามหมื่นกว่าสัญญาเนี่ยพอยกยอดมาเนี่ยก็จะเหลือไม่เยอะนะครับหมายถึงว่าก็จะมีการ ทยอยปิดทำกำไรเมื่อวานเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับ เจ็ดพัน สัญญาโดยการ short สุทธิออกมานะครับ นะครับแล้วก็หุ้นหลายๆตัวนะครับ อี เอ เนี่ยร้อนแรงนะครับแล้วก็ปรับฐานลงมาเนี่ยแนวรับดูประมาณหกสิบบาทต้องยืนให้ได้แล้วแนวรับถัดไปห้าสิบเจ็ดกราฟนี้ก็แถวๆนี้แหละนะครับตรงบริเวณ สามสิบห้าบาทนะต้องยืนให้ได้แล้วก็แนวรับสำคัญอยู่ที่สามสิบสี่บาทนะครับปตท.สผ.นี่ก็ปรับตัวได้ดีนะครับปตท.สผ.เนี่ยก็ผมว่าราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะครับวันนี้ต้องพยายามทดสอบให้ผ่านตรงบริเวณหนึ่งร้อยห้าบาทซะก่อนนะครับสำหรับปตท.สผ.นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งตัวของ ทองคำนะครับมาดูทองคำเลย ทองคำเนี่ยหนึ่งเก้าห้าสี่นะครับก็ใกล้จะทดสอบไฮเดิมของช่วงไตรมาสสี่ปีที่แล้วแหละหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าถ้าผ่านได้สดใสนะครับอาจจะเห็น สองพัน แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องตามดูคืนนี้ก่อนว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า dollar index เนี่ยที่ตอนนี้ก็สารวันเตี้ยลงนะครับต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ ถอยลงมาแต่ระดับแปดสิบเก้าจุดนะครับยิ่งดอลลาร์อ่อนเท่าไหร่เนี่ยทองคำก็จะยิ่ง มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับว่ามัน มีการวิ่งสวนทางกันค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับดอลลาร์อ่อนค่าทองก็จะปรับตัวขึ้นมา ได้นั่นเองนะครับ จี โอ เอช สองหนึ่ง เนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับในตอนนี้สำหรับ การที่เราจะ เข้าไปเก็งกำไรนะครับแต่ใครยังไม่มีสถานะเนี่ยเน้นตั้งรับนะครับรอ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีอยู่ Let Profit Run อย่าเพิ่งรีบขายนะครับพยายามที่จะรันกำไรให้ได้คำใหญ่หน่อยเพราะตอนนี้ผมว่าแนวโน้มเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีความชัดเจนนะครับ ก็ยังไงจับตาดูนะครับผลการประกาศการเลือกตั้งเป็นทางการเนี่ย ถ้าสวของเดโมแครตเข้าวินทั้งสองที่นั่งเนี่ยแน่นอน มีผลนะครับต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของไบเดนที่จะ อัดฉีดเข้ามาแล้วก็จะดีต่อสินทรัพย์ อย่างทองคำแน่นอนนะครับนี้ก็ ขอให้ขอให้ทุกท่านนะครับใช้ความระมัดระวังในการลงทุนรวมทั้ง ต้องการอย่าตกนะฮะแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ